เฮ้ย เย้ เฮ้ย หล่อเท่
กันวะ
หล่อจัด
ทำอะไรของเขา
โคตรหล่อ เท่
เฮ้ย
หล่อเท่
เฮ้ย
หล่อ
เฮ้ย
เท่จัด
อะไรวะนะ
ยังหล่อ
หน้าคุณคุณ
หล่อเท่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โคตรเท่
นั่นพี่ไม้ไม่ใช่เหรอนะ
หล่อจัด อุ้ย
อะไรวะน่ะ พี่ไม้
ว่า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 ไง
ทำทำอะไรของพี่อ่ะ
นี่พี่ไปจัดของร้าน The Black Market มา
เฮ้ย ผมตีบอสไม่ตายช่วยแนะนำหน่อยดิ
เองไม่เข้าใจก็เข้าไปถามเขาได้สอบถามก่อนซื้อได้จัดสรรได้เอางบไปตั้งก็ได้
โอ้ ใช่เลยโอ้โหมีโปรโมชั่นอะไรดีๆอีกไหม
โปรโมชั่นมาเป็นผักๆน้องเอ้ยแต่ที่แน่ๆทำของนะแน่นอน
เฮ้ย
ไม่รู้ก็ไปถามก็ได้มือใหม่ไม่รู้ของรู้เรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จัดให้เองตามงบที่มี
ใช่เหรออืม น่าสนใจ
ไว้ตีบวกลงออฟเขาก็มี Spina ก็มีขายนะเออ ไม่ลองไปดู
เฮ้ยได้ครับโอ้โหตบมือเลยโอ้โห ไปเจอกันท้ายคลิป
จัดไป โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะเพราะผมไม่ได้ Dislike forty เช่นเคยนะวันนี้ ผมจะลองนะฮะไปตีบวกนะฮะที่ร้าน Blacksmith ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะส่วนตัวผมเองเนี่ยยังไม่เคยนะฮะยังไม่เคยไปตีเลย นะแล้วก็ คือในส่วนเนี้ยผมก็เคยบอกไปหลายทีเนาะว่าการตีบวกอาวุธเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เอ่อใช้ของที่มัน drop เองแล้วมันไม่สามารถ trade ได้อะไรเงี้ยฮะใครที่เล่น Paladin แล้วก็ไม่สามารถ เอ่อตีบวกโล่ได้นะฮะตีบวกชุดได้เพราะมันเป็นชุดทหารม้าเป็นชุดอะไรเนี้ยที่มัน มันมัน trade ไม่ได้เนาะ วันนี้ผมก็เลยจะเออไหนๆก็ ลองไปดูกันแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะมาดูกันว่ามันจะติดตีเหมือนตีตีตีเองหรือเปล่าแล้วก็ในส่วนเนี้ยผมต้องบอกก่อนเนาะว่า คือมันก็คงจะต้องเสียหินหรือว่าเสียพวกของต่างๆเองนะก็คือว่าเราต้องมีพวกหินที่เอาไปตีอะไรพวกเนี้ยเหมือนเดิมนะแต่น่าจะมีค่าตีเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่ายังไงเนาะในส่วนนี้ก็ทำมาเพื่อสำหรับคนที่แบบไม่มีตัวตีบวกอะไรอย่างเงี้ยนะผมแนะนำนะฮะอันนี้แนะนำว่าอาวุธอะอย่างน้อยถ้าเกิดเราเราไม่สามารถตีบวก S ได้นะเอาให้มันบวก B ก่อนก็ได้นะเพื่อที่ว่าจะได้บวกโบนัส attack ของอาวุธเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะจะได้เล่นง่ายขึ้นอะไรต่างๆนานาเนาะ โอเคเดี๋ยวผมไปเตรียมของก่อนแล้วกันนะฮะโอเคนะฮะตอนนี้ผมก็เตรียมของมาเหมือนเหมือนผมตีบวกเองนั่นแหละแต่ผมจะไปตีในร้าน Blacksmith นะฮะมาดูกันว่ามันสามารถตีได้หรือเปล่านะสำหรับบางคนที่ เอ่อเป็นสายฟรีอะไรเงี้ยฟาร์มพวกวัตถุดิบพวกการตีบวกอะไรเองเงี้ยนะฮะก็ลองมาตีกันที่นี่กันดูเนาะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ไปที่อัปเกรดอุปกรณ์แล้วก็กดถลุงนะฮะ มันน่าจะเหมือนเหมือนกับไอ ของเรานั่นแหละผมเดานะแต่น่าจะมีค่าตีอ่ะผมจะยกตัวอย่างนี้แล้วกัน จะดูว่ามันมันขึ้นง่ายหรือเปล่า นะฮะไปที่อัปเกรดถลุงอุปกรณ์นะฮะ ไม้เท้า อ๋อมีค่าใช้จ่ายร้อยสามสิบห้า ไม่รู้ว่ามันจะแพงขึ้นหรือเปล่านะถ้าเกิดไอ้นี่นะฮะ ไม่แพงนะก็ร้อยสามสิบห้า ร้อยสามสิบห้า Spina ก็ถือว่าน้อยอยู่นะฮะ เดี๋ยวลองตีบวกว่ามันจะตีขึ้นจริงไหม มันจะตีขึ้น B ได้หรือเปล่านะฮะ ผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกับไอ้นี่เลยแหละ ตัว Full Tech เรานั่นแหละ แต่ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้การตีขึ้นเอ่อ S อะไรพวกเนี้ย A อะไรพวกเนี้ยมันจะทำได้ไหม อ้าวแตกแล้ว บวกสี่เอง เอ่อบวกสี่อัตราความเสี่ยงอยู่ที่สามนะฮะ อยู่ที่สามนะ ผมจะดูตัวผมนะฮะ อัตราความเสี่ยงเมื่อใช้แร่ mythic อ่าของผมอยู่ที่ศูนย์ ตรงนี้เราจะรู้แล้วว่า เออช่างตีเหล็กนะฮะ มันไม่อัพเทค <laughs> ไอช่างตีเหล็กทำไมไม่ยอมอัพเทค มันไม่ยอมอัพเทค <laughs> เพราะฉะนั้นมันจะตียากกว่าแน่นอนนะฮะ นะ ลงสามแล้ว อ่า ใส่โอโอริคัสไปเลยนะฮะ มาดูกันว่ามันจะถึงเท่าไหร่ คืออย่างน้อยขอให้มันมีตีบวกสำหรับคนที่แบบ ไม่ไม่มีแบบ จ้างไม่ได้อะไรเงี้ย สายฟรีเงี้ยหาวัตถุดิบมา ให้ตีบวกอย่างน้อยมันมีตีสัก E ก็ได้อะตีสักสิบก็ได้นะฮะ ให้มันบวกเปอร์เซ็นต์ attack ขึ้นหน่อยจะได้เล่นง่ายนะ จะได้ จะได้ไม่ตีเบาจนเกินไปเนาะ ผมใช้แร่โอริคัสเลยนะเนี่ย โอ้โห อัตราความเสี่ยงสี่เลยนะ แค่บวกหกเอง ผมว่า <laughs> ตีตียากเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปฮะ <laughs> ทำไปเล่นไปฮะแร่โอริคัสนั่นเนี่ย ให้ตายอ่ะ มันก็ตียากแหละนะ มันมันโอ้โห มันไม่ยอมขึ้นบวก B โอ้โห เดี๋ยวอัตราความเสี่ยงสี่เอง อันนี้ดวงผมน่าจะไม่ไม่ดีเองมากกว่า เอาสักบวกสิบก็ได้อะอย่างน้อยๆเอาสักบวกสิบฮะ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าของไม่มีรูด้วยนะเนี่ย คือถ้าของมีรูนี่ลงสนั่นนะผมบอกเลย <laughs> โอ้ตีโคตรยาก <laughs> ผมนึกว่ามันจะตีง่ายเหมือนตัวเทคซะอีก ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่นะ โอเค ท่านผู้ชม มันก็จะประมาณนี้นะ มันตียากมากเลยเลย คือถ้าโอดิคัสเนี่ย ตีไปถึงสิบเนี่ยจะง่ายมากเลยถ้าเป็นตัว full tech นะ ซึ่งตอนเนี้ยไอตัว character ผมมันก็เป็น full tech อยู่เนาะที่ผมเอามาตีเนี่ย แสดงว่า status ของเราไม่มีผลต่อช่างเลยครับ เพราะฉะนั้นการตีบวกจริงๆยังไงก็ต้องเอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีตัวช่างนั่นแหละนะ แต่อย่างน้อยนะฮะ อย่างน้อยก็บวกให้มันได้สัก <laughs> สักสิบก็ได้นะ ซึ่งน่าจะขึ้นยากมาก <laughs> ไม่ต้องไปหวังข้างบนละ <laughs> ไม่ต้องไปหวังข้างบนละ อ่ามันก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมตีให้ดูนะ ถ้าเกิดเป็นตัว full tech ของผมเองนะ ใช้แร่โอริคัสนะฮะ เห็นไหมฮะ ความเสี่ยงไม่มีเลย เนาะ เพราะฉะนั้นก็ยังยืนยันคำเดิมนะฮะว่ามันก็ค่อนข้างจะสำคัญอยู่นะ เกี่ยวกับการตีบวกนะฮะ ซึ่งในส่วนนี้ถ้าเกิดใครเอ่อไม่มีตัวตีบวกแล้วจำเป็นต้องตีบวกจริงๆเนี่ยก็ ตีในร้าน black blacksmith นั่นแหละฮะ ตีให้มันให้มันได้เยอะที่สุดอะเท่าที่เราจะ จะตีได้อะจะตีได้ประมาณนั้นนะมันจะขึ้น E ง่ายมากเลยนะ ลองไป <laughs> ลองไปไอ้นี่ใหม่ดิ อ๋อ มันตีได้ถึง E ฮะ เข้าใจละ น่าจะตีได้แค่ถึงสิบนะสำหรับร้าน The เอ่อ Blacksmith เนาะ อ่า มันน่าจะตีได้ถึง E ไม่น่าใช่เก้าอ่ะนะฮะ น่าจะตีได้ถึง E แล้วก็ตีไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมไปดูเมืองโฮล่าก่อน บางทีมันอย่างของขายแต่ละเมืองอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมือนกันฮะ ประสิทธิภาพมันจะเพิ่มขึ้นด้วย เดี๋ยวเราลองไปดูร้านที่โฮล่าว่ามันสามารถตีบวกนะฮะ ว่าตีบวกไอ้นี้ได้หรือเปล่า ตีบวก E ได้เปล่า นี่ก็เป็นวิธีการตีบวกคร่าวๆนะสำหรับคนที่ไม่มีนะฮะ ไม่มีนี่เนาะ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวฟูเทคนะ ตัวฟูเทค แต่ถ้ามีไว้จะดีกว่านะฮะ จะง่าย ง่ายกว่ากันเยอะเลยนะ ง่ายกว่ากันเยอะเลย ผมเองก็ไม่เคยมาตีนะฮะ ถึงว่าไม่มีใครแนะนำเลยนะ ก็ทำไปนะฮะ ทำไปแล้วกัน <laughs> อย่าไปหาตีให้ถึง S นะ เป็นไปไม่ได้หรอก โอเค ร้านตีเหล็กนะฮะ อัปเกรด ถลุงอุปกรณ์ ไม่มีนะฮะ มันตีได้ถึง E แหละ โอเคนะ ก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับเอ่อร้านเอ่อการตีบวกที่ร้านเนาะ ก็ตีเท่าที่เราจะตีได้นะ อย่างน้อยให้มันตีนะฮะ เพราะว่ามันจะบวกเปอร์เซ็นต์ตามขั้นเนี่ย มันจะกระโดดกระโดดกระโดดขึ้นมานะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำ damage ได้ดีขึ้นนะ เล่นได้ง่ายขึ้นสำหรับคนเล่นใหม่เองเนี่ยนะ ก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะจะตีบอสได้ได้ดีขึ้นอีกนะฮะ เพราะว่าพูดถึงของไม่บวกเลยเนี่ยนะ มันค่อนข้างที่จะลำบากนะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเวลเองหรือว่าการเดิน quest ต่างๆนานาเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เอามาทำให้ดูกันเนาะ ซึ่งถามว่าแนะนำไหมก็ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ เพิ่งสัมผัสนี่แหละ ผมก็ไม่รู้หรอกตอนแรกอะนะว่ามันดีไม่ดียังไงนะ เพราะปกติใช้ตัวเองตีนะ <laughs> วันนี้รู้แล้วนะ มันก็ยาก ยาก แต่ถ้าเกิดไม่มีทางเลือกจริงนะฮะ ก็ขอให้ตีไว้สักหน่อยนะ เพื่อเพิ่มโบนัสเนาะต่างๆเนาะ อย่างพวกเรายกตัวอย่าง ผมจำเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะของการตีบวกว่าค่าถลุงค่าไหนได้โบนัส attack กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ก็ขอให้ไปดูในคลิปนะ การตีบวกก็แล้วกัน ผมได้อธิบายไปหมดแล้วนะ มีเปอร์เซ็นต์มีอะไรอยู่ตรงนั้นหมดแล้ว แปะไว้ให้แล้วนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวไง ก็ขอตัวลาไปก่อน เอ้ยนะ เดี๋ยวผมขอแก้ <laughs> แก้ข้อมูลแป๊บนึงนะฮะ ไอการตีบวกชุดเนาะ ผมคุยไปเมื่อเอ่อคลิปการตีบวกเนี่ย ผมไปบอกบอกว่ามันบวกให้กับค่าป้องกันต่างๆ ตอนที่จริงมันไม่ใช่นะฮะ ที่จริงมันบวกให้กับเอ่อค่าต้านทานนะฮะ กายภาพกับเวทเป็นเปอร์เซ็นต์นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ตีบวกหนึ่งก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ตีบวกสิบก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตีบวก B ก็คือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ตีบวก S ก็จะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าแนะนำตรงนี้ก็มองว่าพวกชุดนะ พวกชุด พวกหมวก พวกอะไรที่มันบวกค่า def เนี่ย เราไม่จำเป็นนะที่ว่าจะต้องบวกให้ถึง S นะ แต่ถ้าเกิดต้องการของสุดหรืออะไรเงี้ย อันนี้ อันนี้ค่อยว่ากันนะ เพราะว่าจะได้เพิ่มมา เพิ่มมา เพิ่มมาอย่างละ สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับ เอ่อ การต้านทานกายภาพกับ อะไรนะการต้านทานเอ่อเวทมนต์นะฮะซึ่งก็จะช่วยได้ดีขึ้นอีกนะฮะโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมไมค์ Dislike forty ยังไงขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะน่าจะคลิปนี้ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะแต่ก็มาบอกให้รู้ไว้เนาะ แล้วเจอกันนะบ๊ายบายจุ๊บๆ
หล่อเท่ หล่อเท่ที่จะ หล่อเท่ หล่อเท่
เฮ้ย พี่ไม้ผมได้ของมาแล้วครับพี
จะ ที่จัดเอา
่
ก็มาสิ
<laughs> ได้เวลาได้เวลาตาผมแล้วล่ะ <laughs> ยื้อหล่อเท่
หล่อเท่ หล่อจัด
หล่อเท่
หล่อ
เยอะ
หล่อ
หล่อเท่
ไรที่ติ หล่อเท่
หล่อเท่
ฉันหล่อเท่
หล่อเท่ หล่อ
หล่อจัด
เท่
หล่อจัด
หล่อเท่
โคตรหล่อ
หล่อเท่เท่มาก
หล่อกว่านี้ไม่มีละ
หล่อเท่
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 จัด หล่อจัด
หล่อเท่หล่อกว่า ย่า